มากันที่อัปเดตแรกนะครับ Artifact Loadout หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน5.7 จะมีการเพิ่มฟังก์ชัน Fast Equip ให้เราสามารถสร้าง Loadout ได้มากสุด 2 เซตต่อ 1 ตัวละคร ซึ่งเราสามารถจัดได้หมดเลยนะครับทุกชิ้น สามารถให้เกมจัดให้ หรือเราเลือกจัดเองทีละชิ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้เกมจัดให้ก็อาจจะสะดวกในเรื่องของความเร็วนะครับ แต่ก็จะขาดในเรื่องของความละเอียดในพวกออฟรองอะไรแบบนั้น ส่วนแบบเลือกเองก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ เพราะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าๆ ก็อาจจะมี Artifact 5 ดาวมากกว่า 100 อันในคลัง หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่เราแนะนำให้เลือกแบบจัดเองนะครับ จะได้เลือกอันที่เหมาะสมกับตัวละครจริงๆ จะเล่นสายไหนเพิ่มเติม ก็จัด Artifact Loadout ให้ตัวละครตามนั้น และดูเหมือนว่าจะมีการเพิ่มระบบเปรียบเทียบ Artifact เข้ามาให้ด้วยนะครับ จากนี้เราก็จะสามารถดูอย่างรวดเร็วแล้วว่า Artifact ชิ้นที่ใส่ในปัจจุบันกับอันที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยออฟหลักออฟรองมันคืออะไร ไม่ต้องสลับดูไปมาแล้ว ถือว่าช่วยลดเวลาได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับระบบนี้